ลีโอเนล เมสซี แสดงความปรารถนาที่จะคุมทีมชาติไทยชุด U23 ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย คำกล่าวที่เขย่าวงการฟุตบอลเอเชียทั้งทวีป ชื่อที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรากฏในวงการฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และข้อความที่ทำให้ประเทศไทยทั้งมีความหวังและหวาดกลัว ไม่มีการแถลงข่าว ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ภายในไม่กี่ชั่วโมง สื่อสังคมออนไลน์ก็ระเบิดด้วยคำถามว่า ถ้าลีโอเนล เมสซีคุมทีมชาติไทย U23 จะเป็นอย่างไร จากนั้นก็มีคำกล่าวที่อ้างว่าเป็นของเมสซีแพร่กระจายออกไปว่า ผมอยากทำงานกับทีมเยาวชนที่กระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลง เอเชียมีศักยภาพและประเทศไทยคือชื่อที่ผมกำลังจับตามอง คำถามที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเมสซีต้องการจริงหรือไม่ แต่เป็นทำไมเขาถึงเอ่ยถึงประเทศไทย คำตอบอยู่ที่ความเป็นจริงที่โหดร้าย ประเทศไทยกำลังค่อยๆสูญเสียตำแหน่งทีมอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีม U23 ทำผลงานได้น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่อง และช่องว่างกับเวียดนาม ญี่ปุ่น และอิหร่านก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับประเทศฟุตบอล ชื่อเสียงยังคงอยู่ แต่ความมั่นใจหายไปแล้ว ตามที่นักวิเคราะห์กล่าวไว้ หากสถานการณ์นี้เกิดขึ้น เมสซี่ไม่ได้มาเพื่อเงิน เขาไม่ได้มาเพื่อชื่อเสียง เขามาเพื่อความท้าทาย ทีมที่มีทักษะเฉพาะตัวมากมาย แต่ขาดระเบียบวินัย ขาดประสบการณ์ในเกมใหญ่ นั่นตามที่นักไปการ และปรัชญาที่ชัดเจน เมสซี่เคยกล่าวไว้ว่า ฟุตบอลเยาวชนไม่ต้องการดารา มันต้องการโครงสร้าง ทัศนคติ และความอดทน